โอ้ยอันนี้เฉกหรือ้ยแฉกบบก g i มรู้โอ้แขวะฮักนะฮะอือลายแบปลูกมันอยู่นี่เนาะเออปลูกมันปลูกมันอ่าทางก็ไพรวานผู้เดียวค่อยนี่อยังอันนี้อย่างขีทางอีวอนอยู่นี่กันเอออันหิมเหมือนได้อันวานี่เจ้าทางนี้อยู่หิมนี้ พี่น้องเลยเป็นอย่างไรนี่เนาะมาได้เข่ามาหายายเติงเนี่ยตั้งแต่ซื้อสั่งกระซี่มาใหา้เราพี่น้องเลยโอ้ใส่แล้วบนแล้วบ,บาทนี่พี่น้องเลยเนาะอ่าตัวเอาพี่น้องเลยก่อนอื่นกะการสบายดีและสวัสดีเพื่อพี่น้องกันเบิด์ตสุขุมสุขคนพี่น้องกันเนาะเวียนเข่ามาเยี่ยมยามยายก่อนพี่น้องเลยเนาะอ่ามายี่ยมอะไนี่บริภาษ์ได้พี่น้องเลยเนาะกล้วยเนาะ ถึงว่าทีตัวเองบูมี่เราก็ให้กินคือเก่าพี่น้องกันเนาะ,ะคุ้มให้อยู่ชั้นแล้วกินแล้วก็ยังเชียวไห้คือเก่าพี่น้องเลยเนาะบ่ยอมเลยต้องกิกนแล้วอ่ะนี่แหละคนมีน้ำใจเมื่อวานนี้เห็นอนาเราไปขายของอยู่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าบุญบ่ได้ถ่ายคลิปด้เาเมื่อวานเพราะวา่าเฝ้าไปอน,นาวัดเนาะมื่อนี้ก็ทางวัดผลเลีเ้ยวไหวเนาะมื่อนี้เนาะบม่ได้เข้าไปเลยพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่ามื่อนี้มีแต่ยกยอดซอฟาซื่อเนาะทางลุงทานลุงยังทางประจันเหมืนก็แเ้วเรียบร้อยเรียบง่ายมื่อนี้เนาะอ่าเมื่อวานนี้เพราะว่ามีอ่าขบวนประป่ามาจากฝั่งไทยเนาะจนดมาสี่โมงเนาะวันเนาะขบวนมาหอนเนาะสี่โมงเลยพี่น้องเนาะเอาสาวพี่น้องเดี๋ยวไปหาไปตู้แล้วก่อนเป็นไอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บนนี้มื่อนี้พี่น้องเนาะเอาดู เป็นยังไงเนาะมื่อนี้ยม่ได้ไปขายอย่างบ่เมื่อนี้เนี่เสื้อเตะขนมขนมแหลกพี่น้องพอได้มาต้อนแล้วเนาะคนเฒ่าพี่น้องเลยอ่าเสียงรำเสียงเพลงอยู่ใส่เด้่เนาะอืออึ๊บฮะโอือยุยบ่าประตูนะอยู่เพื่อน โอ้โหตาาเข่าเนาะทั uh ้ง oh. น no uh ี uh ้อ oh. uh ่า ah. อ uh ่เนาะสบายดีเด้ออือโเห็นยังตนะเห็นยังฮะฮะมันติดอยู่เพื่อนโดยโดยพัดอันนี้เขารีบบ่นี่นะ ฮะอันนี้พัดหรือ่นี่นะฮะพัดพัดพัดเลยยังยังบ่กพัดยังไม่พัดบ่อันนี้ยังสิเอาอันนี้ยองอยู่บ่เอ้าเหยเย็บเอาเหยียบเอานี่ไะคือเพิ่นฮูดมานี่เพิ่นฮูดแบบนี้ได้เนาะโดยฮูดมาแบบนี้เลยสบายดีตุกสบายบ่ลูกสบายอยู่เออ ใครคิดทอดฮะคิดทอดอย่าคิดบอดอยู่บ่โอ้คิดทอดลุ่นบอกห้ดีโอ้ไปจังมือแล้วบ่ได้เห็นนี่จึงลายใดฮะลายใดลายมืออะไรเออลายมือแล้วใดเดือนนี้มาจนไในดับฮะอ่าเดือนนี้มาจนไในดับเดือนนี้มาจนนับเออก็บ่เห็นกคบจะเห็นหคทอดโอ้คือบ่ไปหาสะคิดทอดคือบ่ไปหา ไปบยมาหูเนืกอไปเอ้ามาหาอยู่เชโน่พนอ้เจ้าเมื่อเมื่อบ้านอ่ะเมื่อบ้านเออแห่งนี้อ่าเออจู่เขาไปหาอยู่ดีมีแห่งบ่อหลวงโดยอยู่ดีมีแห่งอยู่เออฌานโดยโดยอ่ามื้อนี้มันไปใช้มื้อนี้เนาะเออมื้อนี้อยู่เฮือนอ๋อเมื่อวานนี้ไปใช่วานนี่โอ้ยวานนี่ไปชวน ะ <h aha> ไปชวนเอาสิไปใช่ไชนหมน,น,นะหาทางอางันนี้อ๋อทางอันนี้สิปลูกยังมาเนี่ยปลูกเมลนต้นปลูกมันต้นเ่าแล้วก็ยังปลูกเป็นอยู่บ้ฮะเ่ากระเฮ็ดเ่ากระเฮ็ดขึ้เก่าเถาจะเกล้าเฉยยังกินคำโบเห<อ>็ดนี่โ่ได้กินโ่ได้กินเห็ดขึ้เก่าเนาะเ่าว่าเฮ็ดชมเทาเ่ากระเฮ็ดสมเทาเออ หมักเผ็ดหน่อยหมักเคือปลูกหมักเพชรหมัเกเคือเออเห็ดสมเทาเออเห็ดสมเทาอืมไปขายยังจ้ะวานนี้ไปขายอยู่บ่วานนี้อ่าไปขายผักกาดขายผักกาดผักโบผักโบเอออ๋อคอยจะเห็นเจ้าฮะคอยจะเห็นเจ้าก็บ่เห็นอยากเห็นคอยก็บ่เห็นเออโอ้ขี่รถผ่านวานนี้เห็นเจ้าอยู่ แรงหลดมาปื้อไปรถดเห็นเลยบัาบเดียวเนาะเห็นแต่เจ้าอันย่างใกล้ชิฮหอดนี่แหละทางเข่าเลยข้าบัตรแรงหลดไว้ดิบได้ได้บริจอดวานเห็นโยอ่าเห็นโยวานเจ้าเจ้ามาแต่ขายประกาศก็พวกบัวบ่เออพอเห็นเจ้านี่สีเข่าทางเลยข้าวแรงนรดทางไงมันไว้เดี๋ยดิจอดบุได้วานนี่อ่าเจ้าไปอ่า ขายผักบัวกักกบผักกาดเออผักบัวกับผักกาดในในในเงินเท่ายวานันอะไร<ป>ฮะใบมันชอกสามสามสามพันมีสามพันบาเมียนบ๊อกเถาเถาลาข้าวบ <c oughs> ชื่อฮะเช,ชื่อกระดูกไก่ชื่อกระกดูกไก่อืมอืมกระเกนเนยในหลายบ๊อกกะดูกไก่ โอยยลาแกคือคือชื่อคือชื่อกระดูกมันคือบคือคือบูชื่อซีนมันไอซีนก็ได้เงินหลายมาไล่เงินไปชื้อซีนคำซื้อซีนต้องได้เงินหลายบ่อือ๋อคำซื้อกระดูกนี้มันพอดีจุบอ่ะเออพอดีจุบอย่ากินแต่กระดูกคือคือบูเอาพักไปใครไล่จ่ะไลายฮะเต้นกระเพาะโอเคเต็มกระเพาะ อ๋ออาโก้นี่นี่อ่าอ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยเอาก็ยังไม่เบิ่งกนะอืมดูอ่าเนาะอืออ่าผมไปกันยาเนาะคือเพป็นเจ้าไม้เบิ่งได้นี่นะเนาะอันนี้อันนี้นี่ต้องพัดอีกกอนเนาะได้หน่อยเดียวเลยเย็บในเก็บพัด โอ้โหกระยังนี่เนาะอ่าจะยั้งกระยัง,ยงเปินเอื้อนกระยั้งนั่นนะ่ะอืมอันนี้ต้องเหยียบแล้วก็พัดไหมเนาะเพราะมันมีเมข่ารีบลายเนาะเข่าตึงหน่อยเดียวนึงเลยเนี่ยมีเข่าตึงอันนี้ย่องเอาได้เนาะอ่าอันนี้คือขูดออกมานี่ยนะขูดอ่าขูดมาเลยนี่นะขูดแบบว่าใส่กระสอบเลยเนาะจนว่า แค่ให้อยู่บ้านพี่น้องบ้านแรกคุณเป็ได้ชิบชอปชิบโชคชิบเป่าชิบเป่าดยอ๋อแบบนี้อ่ะชิบเป่าก็หูดเออออกมาแบบนี้เลยโดยโอ้คือทุกเป่านี้ต้องเป็นแน่นี่มาตอนนี้นะเป็นแน่นี่เอ้อมาต่าแบบนี้เนาะอ่าอ่าว่าเอาไงเพิ่นหูดเอาแบบนี้เนาะอันเอาหูดเพราะว่าบด้หูดเอาเป็นอ่าหมากเข่าออกมาลุดซี่เนาะ อ่าแบบนี้นี่ยคือเห็นมิดเข่าเลยเนาะแต่ว่าอันนี้มันหูดหูดมาบัยญองแล้วนี่เอิ้นซื้อซิเปาซื้อนี่นะเนาะอ่ามีตีงี้ยาเออเออเออโดยโดยเออซื้อขนมกับนมมาฝากมาอนิฮอ่มกินบ้างมาหนิกินบ่อยากบ่อยากฮะอยากกินได้บ่กินเลย กินได้ให้กินได้เนาะกินเบิดอยู่บ่นี่โอ้ยบอมัดมาใจเลยมัอนี่กองใหญ่ได้มัอนี่น่าใช่แบบนี้อันนี้ขนมชิกินขนมเลยชิกินอันนี้ชิคกินขนมกินขนมอันนี้บบกินอ๋ออันนี้บบกินเนาะโบกินกินยี่มื่นอืมเบิร์ดปิดไม้มีตู้กันเบิร์ดได้ยินเสียงเนาะชิคกินขนมเนาะ เบ็ดเบ็ดเลยเนาะเงินขายพักน่ะฮะเงินขายพักเบ็ดเลยบ่หมดเลยโอ๊ยบ่บ่มีบ่มีอะไรกินได้บ่บ่มีอ๋ออ๋อแหละกะหนึ่งชอมชามแต่ยังเงินยังไปเลยโอ้ยอันนี <h <h ้เฉดลูกเว่ยเฉดบ่กินรึโอ้โหเขียวฮักนะฮะ Là. Ừ, đòi đòi. À, đó Lai không? À Thêm nó Thêm À Lai không? Ừ. À Dạ anh Dạ anh không? Mua Hả? Chín Hả? Đâu? À. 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 à à Chín Ừ Hãy subscribe อันนี้นอันนี้พัดแล้วบ้นี่นพะพัดแล้วจกักจักเป้าอันน่ะเจ้าลงมาอันนี้นะบฉเฉพาะอันเจ้าลงมาอันมาพัดนี่นะสี่เป่าบ้านี่นะสี่เปา่าอะไรตัวนี้เลยอันนี้อันนี้นนท่านได้ตามพ่อมได้เนาะมาตามได้มันกินเสืเ้อยดืประมาณนี้เ<อ>พราะว่าเขา่าม,มันต่ำแล้วอ่ะมันเข่ากะไก่ได้เห็ดไถเห็ดอยู่บา้านพี่น้องไก่บ่ บ้านแรกคุณบ้านกระเลงบ้านแรกบ้านแรกเมืองจุงบ้านตาแรกเมืองจุงอยู่ทางไหนเจ้าไปแล้วทางนี้เข้าไปนี่บ่เข้าไปหนีปิดแบบนี้เลยอ่ะเข้าไปเส้นนี้แด้วบปเข้าไปนี่เป็นอีกเมืองหนึ่งบ่อ๋อนอนด้นเ่ยแล้วเห็ดไห้กับเมื่อแล้วเห็ดไห้นะครับเมื่อแถวนี้กับมันมีไห้บันมี

เจ้ากินเนอะเออร์ให้เพิ่นกินดีป่ะเพิ่นกินดีป่ะกินบ่ะกินฮะโบกินอ้าวเราคือโบกินเราทรายหูเนาะเป็นบ้าแบบนี้เราเกิดกินข้าวกินน้ำอย่าี้่กินกินลายมีอาฮันได้กินเลยข้าวมีอาหารก็กินอ่มาอย่างไรก็ใส่สอดใส่เสือแล้วโบมักใส่เสือเนาะแต่ว่าเวลาเราอันไปถ่ายไปยังเราไปเองนะบ่ไป ไปทางบ้านยังยังจานอยู่เนาะเตาว้าเรืเราเว้าอยู่บ่บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าเลยบเปล่าหูจะกินเนื้อนอนหูจะกินเนื้อนอนไม่เลยหัจักเลยหัวจักเลยจักปีเลยนะเราเป็นดันแล้วยังแดงโลหลายปีฮะหลายปีเก่าหลายปีเลยชิดปีกับปว่ารเราหับตายปะเฮ้าห์เฮ้าห์เฮ้าห์ดีกันเลยโดย แล,แ,ลแล้วเราเป็นเราเป็นลูกใครนะลูกใครลูกก็น้อง่อยลูกน้องเจ้าอืแต่ว่าน้องเจ้าเน,าน<ม>ี่ยตายแล้วบ่ตายแล้วหลานเนาะหลานมีไม่มีผู้ก็ตายกันลำกันก็พอเหรอลูลกไข่อยอันนี้ก็อายผู้ก็ตายกับน้องน<ม>ี่มีม,มีวนี่รวยรวย ตายปะอายตายปะป้าปะาลูกย <reco Christ. S 1> ังสาคนคนหนึ่งก็ตายดูด้วยเตอนนี้เจ้านอนนี่เหรอว่าวันนี้เนี่ยโดนเนาะใส่ชังสีแล้วบ่ายนอนเจ้าใหอ24เนาะเดยเลยพอได้นอนเนาะมีให้เ้าก็ดีเ้าก็ดีใจพอให้เนาะเดยเลยพอมีหลังคามุงน้องเลยเนาะ นายบายฉนวต่อต <Okay. S 2> ่อห응ัวเบอร์บ้างแชบบอกีกว่านี้ไหนชฟใกรชนี่ว่าในในภาษาต่งังเจ้าแอมแอมแชบเนาะแอมเนาะฮับบแชเลยบ่บชกับแอมกาบแอมเมอนบอกเชฟ่แอมแอชกัแอมเอินคือกันหมดเลยบอกชนเผ่าแต่ละชนเผ่าเส้็นี้ลงไป พราะว่ามันมีหลายอีกยังเผาแม่นบอกเผาตีเผาตะอุปตะอุอย่างเงี้เบ้าคือกันบ้าภาษาไงอือเต่ละเผาแต่ละเผาเนี่ยเต่ละชนเผาอ่าภาษาเราเทิ้งคือกันแต่ว่าแต่แต่ละชนเผาแต่ละชนเผากับเบ้าคือกันอยู่บ่ใช่เเบวคำเบ้าของภาษาเราเทิ้งนี่นะแต่ละชนเผานี่ก็แบบชังกันออกอยู่บ่อ๋ออืออือนะรับบางข้อมาย้อหม้แต่บางเเง่ละช้อนเผา เรื่องเดียวแต่ก็มาแบบวอลเพื่อนเนาะแมนเพราะว่าบางงั้นกับพึ่นกับฟังบ้ออกอยู่เลยโอ้ยลูกไปเล่นน้ำคอยอ่ะอันนี้ก็บไลอันนี้ก็ไลเฮือกคอยเขามาเล่นน้ำโมเมนต์ว่าลูกไปเล่นเช้าไปเล่นอ่ามาเอาับกันนี่น่ะมาใครอยากโหรมีไหลอ้อยกับไม่หูเขามาเล่นน้ำู้าวอ้อยกับมัด เขาเาไปยามมนตู้นี่นะเขาไปื้อใ้าู้โมเมนต์ว่าเขาไปเล่นเขามาได้นี่เออเออเออไม่มีหูรันเลยอ่มาก่ากลับกันนะทางนี้เนาะไปเล่นอันอันไปเล่นอันมาหน่ยเพื่อนเราไปเล่นเนาะไปเลยอ่ามาเลเมื่อเออมานี่ไปไปคำมานี่ยเปนเมื่อเนาะ เมื่อยจูเมื่อยนี่จูจูอือปอบะไปปายอือเปาะนี่ไปเนาะเอออือจูจูบะจูจูนี่มาติเออมาๆจุจูทับปอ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 ป اي ๆบะจูจูนี่ไปบะจูจู จูนี่ไปเมื่อเมื่อจูนี่เมื่อเบ้าเด้เบ้าไปอืมมาเยใอ่ถามมาพี่เด้ถามมามาเนี่ยฮอนเทอนเนี่ยอ๋อเจาะดงเจาะดงเจาะลงเถื่อเถื่อเถื่อดง Gần bố nó gắn đấy nè nó. Thằng ngon hơn. ngon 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 อันนี้เติมมันยังน้อยฮะนี่เติมมันยังหมดทันใหญ่เออใหญ่ไ,ไปขายเ<ม>จ้าอยากกินบ่บ่ถามซื้อแกอ่าถามซื้อเฮาบ่าได้อยากกินเนาะเนาะถามมาไม่ตู้บ่ได้ไปขายบ,บ่จักมื้อไปขายพักเท่านึงนะสองคำโมเท่านึงสองคำม,มื้อไปขายเท่านึงอือกะว่ามันใหญ่นะเนาะอะ,อะ กะ่าพักใหญ่นี่ยมันไปขายอือไปขายแล้วก็ซื้อกระดูกไก่ไก่อืมสิ้งมันเงินบ่พอเงินบ่พอถเชนลายดดยจ้องต้องเอากระดูกมันแล้วมาให้เได้กินมันฮะอมาให้ได้กิ่นมันโก้ฮะ บม่จื้อเลยบม่จื้อเลยบะฮูบะฮู้บะแม่นบะจือบะฮู้อ่าน้อทำไปได้พี่น้องเองแค่เดียวเนาะทำไว้ดิแค่เดียวทำแล้วเน้อจะไปเฮ็ดกินฮะจะไปเฮ็ดกินเฮ็ดยังกินจะว่าจะเอิ้นไปหัดคลายหัดกินชีนกระดูกเฮ้ยนี่ใต้จ้าฮะใต้จ้า จ่าฮเห็ดกินบ่เออจ่าห็ดกินอ๋ออ๋ออ๋อด้ยเมื่อวานนี่ไปตู้ทางป้านี่บ่ให้ทางอันนี้บ่อ๋อนี่เอาไปรับจานอืมบ้านี้สิปลูกมันอยู่นี้เนาะเออปลูกมันปลูกมันอ่าทางก็ไพ่วานพูดเรื่อง นี่ยังอันนี้ยังขี่ทางอีวอยู่นี่กะเอออันทิมเหมือนไลอันวานี่เจ้าทางนี้อยู่ทิมนี้ทางนี้อ่าสองชามมือเลยคอยช้าง่แยละสองชามือเลยมือเมื่อยป่านเ้ยเมื่อยเลยฮะเมื่อยไผ่กับบาเมื่อยกับชางเมื่อยก็ทางเหรอก็จ้าไบบ่เมื่อยแบบเมื่อยเมื่อยเนาะนอนอยู่เป็นยังออมือเมื่อยแบบขึ้นขึอนมานอน มือมือบมเมยบนเฮ็ดบ่เลยละมือโมเอย์เกยเฮ็ดโมเมย์ใครเฮ็ดอืมเฮ็ดอ่อ่าเนะเอามาเยี่ยมมายามยายจู้เพื่อน่น้องเนาะอืมอ่าบัดไปขายพักมือนี่วานนี่เห็นอยู่แต่ว่าบม่ได้จอดพี่น้องเนาะเลนรถขายเลยวานเนาะไปมาเยี่ยมเราอยู่เพื่อนมาเนาะอม่าวันนี้บัดไป เนาะอีกชองชาเมื่อจังไปเนาะเนาะอีกชองช้ำนูนี่แต่พักบัวกับปากาดมีบ่วสองอย่างนี่บ่อ,อักบัวกับระปกา,ากัดกวยบัวท่านแก่กล้วยยังบัวท่านแก่เออขึ้นกล้วยแก่คือขวยบักผักโขบบักกล้วยอันนี้อันนี้ท่านแก่ไปเบิ่งกับที่ท่านแก่ อุกใจกับกล้วยนี่อุกใจกับกล้วยโมแก่อุกใจกับกล้วยกับบอกทันปุแต่โอ้ยลายยี่บมกล้วยในส่วนน่ะอันนี้อ่ะฮะนี่เถอะอันนี้เหรอวะเออมันยังโมแก่บ่ยังโมแก่มีกล้วยยังไงกล้วยเหน็บมือนางอันมีบ่กล้วยเหรอเอ้ากล้วยอันนี้น้อยๆอันคือมีตู้มาให้กินมื้อนไหอ่ เนี่ยังพันแก่เป็นบ่มันแก่เออมันแก่นะปาไปหาเด้อเออเออเออเดี hmm. ๋ยวเอาชิมาันชื่อเด้อเออมีอมักนะเมีอมักกินมันแซเชฟเชฟมันหวานเด้อานเออเจ้าเอาไว้ห้นเจ้าอ่าเออหายมันแก่คักเดอเอเออเออเดี๋ยวเอาชิมาเอาเด้อเออตอนนี้นะมันยังหากระออกบ่พันแก่เนาะ กล้วยนี่เอาไปขายยี่บ้ากล้วยนี่ไปขายใครมนแก่แม่เลยไปเจ้าเจ้าอยากเก่งเลยเยอะอามันหอเจ้าหูลูกเน่อยมือแกลูกตายแกบ้าแม่เอ้ยแกแล้วบักเอ้ยลูกเอ้ยแกนทำเนาะอันนี้คือกล้วยเราพอท่านแก่ถ้ากล้วยเราแก่เนี่ได้เอากล้วยมากินมือนี่นะอืออ่า โมเมนยังเราม่มีกล้วยมือนี่นะมึงเห็มีได้กล้วยออปกติเดี๋ยวว่าเลยได้ทีเราเลยเดี๋ยวโมมนกล้วยเรีบมือนางกับมีกล้วยนอื่นเนาะลายกล้วยแล้วจ่ามันแก่แล้วนะแก่แก่ทำตับเก่าไายมาแก่บัสอันชวนอันนี้มันคงมีตู้ไปเลยบอกหอดพุ่นบอกโอ้โอ้คยคอยเนี้ยนี่น่อย แต่ว่ามันบโอเคเนาะนั่นอะเขาก็นังหน่อยคนช่างอันนี้ช่างอันนี่ถึงเห็ดหัวเห็ดหัวเห็ดหัวนี่เห็ดอวนน่อยเห็ดทางไปน้ำเห็ดหัวไปน้ำอ๋อเห็ดหัวใจเก่านี่ใส่กันยังนมอันนี้ก็บบอเห็ดหนึ่งไก่เอยเมื่อยเห็ดเมื่อยเนาะเมื่อยเ่าแล้วด้วยน่อยหน้อยเผาแล้ว เอาเอาเลยก็ยังเห็ดกีเก้าเออหงเห็ดกี่ก้าโอ้ยมาคูณเน่ยบอกเห็ดหนึ่งแก้วหมูเห็ดบัได้เนาะขิดเนี่ยโอ้ยหน่อยหน่อยมือก็ให้ก็ให้ได้คิดได้เลยให้บ่ให้เป็นยังจังให้ให้โอ้ยเออฮะ น้องกระตายอ๋น้องกระตายอือโอ้ยน่องก็มีดายอืมโอ้ก็ได้ให้บานี้ให้อ๋อเดียวค่อยนี่อันนี้จะเป็นบ้าอันนี้ก็เป็นบ้าอุกใจบ้านี้อ้าวอุกใจอืออือืน่อยในอุกใจเนาะอุกใจขนาอือืห้แต่ก็ค่อยก็อยากเลื่องมัน กระเท่าแล้วอยาเลี้ยงผู้เป็นบ้านี่กระเท่าแล้วเท่าแล้วพูอก็ยกกษเรื่องคอยเป็นเป็นหมอ <c oughs> พ่อแม่กระตายแม่มม่กระตายน้องแม่กระอ้ายทุกหน่อยอ่า ป้าเขาเมื่อป้าเลยเด้อมันนี่เด um um ้อเออมัอหนาวมันในใชมาเยี่ยมไปเด้อเอออ่าเจ้าเมื่ออยู่สบายเด้อลูกเออโดยโดยเจ้ากันอยู่สบายเด้อเอออืมหนะเมื่อยกรนโนนเด้อเมื่อยลอาไปเลยเออเป็มค้าหัวนะฮะลมก็นลมไม่รู้ว่าตายก็ยากบ่ลมก็นลมแล้วตายก็ยากแล้วเอ้ยหนอตายละแพ้ก็เขินหอนลูกก็ันบันใด เออพ่วกก็มีดายเอาไอ้น้องกับมีดายายกัญญาถายกัญญาถายกัญญาถายป้าออเออเนาะโดยโดยป้าเช้าไปเวียกต่อกันเด้อเอออยู่ดีมีเฮงเด้อเออเจ้าก็อยู่ดีมีเฮงเด้อลูกเอ้ยอ่าอ่ามีแต่เก็บกล้วยมันแก่เก็บไปเด้ออือเดี๋ยวเชมาเยี่ยมไม่หรอกถามกล้วยแก่ก่อน นะก๋วยเส่ก๋วยมีตูวนะก๋วยอันมมือนางน้อยๆนี่เออคือมีตู้มากินเลอนะเส่เส่เส่เอาบางคนกินแกงแล้วช้องชามเจ้ามักเจอเอาเมื่อเิคนชานโดยเอามื่อเมื่อตอนเมียเมียมาเออเอเมื่อตอนเมียเจ้าลูกเจ้าอยากป็นโดยอ๋อา นาะป้าจะเอาไปป้าเลยเนอะมีแห้งเนอะ้าก็ยุ่ยนีแห้งเนอะลูกเออด้วยน้อยเนาะเอ้าวป้าจซนนี่เนอรกินเนอรนี่เนอรเก็บกินเนอรเออเอชาวลุยน้อยด้วยอ้าเอาไม้มาก่อนเอานี่ก่อนออไปไปป้าเลยเนอะเอ้าวน้วยน้อยนี่เด้อเผยจิพัดนี่อีกว่ะนี่เนาะมิติข่าวรีบอันนี้ ใช่เม็ดอันตึงๆมันนะโอ้พัดได้ก็ได้ได้ได้อยู่ประมาณสามนี้วได้สัมพัสเลยกับเนาะมันจะมีแต่เขารีบหลายพวกนี่ยเป็นเหยียบเอาเนาะไ,ไปจ้าไปป้าดเดอ้อเด้อลมพี่น้องมันนี่เห็นไหมโอยโอยอะล้อไซนี่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็มองอัานหน้าเป็นปองเหยียบเนาะ ด้วด้วยด้ยหมากระทัานลุนมาเลยพี่น้องเลยเอาไมาเยี่ยมมายามทั้งยายเฟินมือนีพี่น้องเลยเนาะอ่าโดนๆเวะเข้ามาเด็ดน้ำเราเนาะป๊าซาพี่น้องเนาะสำหรับมือนีกาบบุญจิราสิขอจบคลิปใบเพียงสินี่ก่อนเด้อสหรับพี่น้องเนาะพบเจอกันไหมเนาะวายุมือนีเราบุมีกล้วยพี่น้องเลยฐานสั้นนี่โอ้ ออกมาแล้วป่านนี้กล้วยนี่พี่น้องเลยเนะาะกล้วยยังมีท่านแก่เราอะเนาะเอา้าซาพี่น้องมีแต่บพบเจอกันใหม่ขอบคุญขอบคุณพี่น้องด้วเอฟซีเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับสม้มเนาะสำหรับวันนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้องพระสุข,ขุทกนเ้องนอน